เคยสงสัยไหมว่าควอนตัมเข้ามามีบทบาทในปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างไร ควอนตัมคอมพิวเตอร์กำลังเปลี่ยนเกมให้กับ AI โดยการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนในเสี้ยววินาที ลองนึกภาพ AI ที่สามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้ในพริบตา ควอนตัมบิตหรือ qubits สามารถเก็บข้อมูลในหลายสถานะพร้อมกัน ทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถทำงานแบบขนานได้อย่างไม่ธรรมดา บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Google และ ไอ บี เอ็ม กำลังลงทุนอย่างหนักพัฒนาเทคโนโลยีนี้ ในปี สองพันสิบเก้า Google ประกาศว่า Sycamore Quantum Computer ของพวกเขาสามารถแก้โจทย์ที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต้องใช้หมื่นปี ในเวลาเพียง สองร้อย วินาที นี่ไม่ใช่แค่การคำนวณเร็วขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสใหม่ ๆ ในการพัฒนา AI ที่สามารถเข้าใจและตอบสนองต่อมนุษย์ได้เหมือนจริงยิ่งขึ้น จินตนาการถึง AI ที่สามารถเข้าใจภาษาธรรมชาติ จัดการข้อมูลทางการแพทย์ หรือแม้กระทั่งสร้างงานศิลปะได้อย่างยอดเยี่ยม ควอนตัมทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ